ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้นะคะ ที่ถามว่าค่าเสียหายเบื้องต้นคืออะไร ต่างกับค่าเสียหายในข้อ 4 ยังไงบ้างนะคะ จากคลิปต้นฉบับที่ครูหมีทำไว้เกี่ยวกับตารางกรมธรรม์ประกันภัยภาคบังคับ หรือที่เราเรียกว่าพรบนะคะ จะมีค่าเสียหาย 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือค่าสินไหมทดแทนในข้อที่ 4 นะคะ แล้วก็ค่าเสียหายเบื้องต้นในข้อที่ 5 นะคะค่ะคำถามที่ว่าค่าเสียหายเบื้องต้นคืออะไร ค่าเสียหายเบื้องต้น คือค่าชดเชยกรณีที่ประสบอุบัติเหตุแล้วยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะคะ แต่มีผู้ที่เสียชีวิต หรือว่าบาดเจ็บจะต้องเข้าพักรักษาตัวนะคะ เราจะเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นจากพรบรถของเราก่อนนะคะ หรือถ้าหากว่าเราเป็นบุคคลภายนอก ก็จะเบิกจากพรบรถของคันที่เกิดเหตุนะคะ เป็นค่ารักษาพยาบาลในวงเงินไม่เกิน 30,000 บาทนะคะกรณีเสียชีวิตไม่เกิน 35,000 บาทนะคะ ทั้งสองส่วนรวมกันจะต้องไม่เกิน 65,000 บาทนะคะ เพื่อนๆค่ะ คำถามที่ว่าค่าเสียหายเบื้องต้นต่างจากค่าสินไหมทดแทนในข้อที่ 4 ยังไงบ้างนะคะ ความคุ้มครองจะต่างกันนะคะ ค่าเสียหายเบื้องต้นกับค่าสินไหมทดแทน ในกรณีที่ค่ารักษาพยาบาลนะคะ ค่าเสียหายเบื้องต้นจะเบิกได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 80,000 บาทค่ะ กรณีสูญเสียนิ้วมือตั้งแต่ 1 ข้อขึ้นไปนะคะ ไม่ว่านิ้วเดียวหรือหลายนิ้วนะคะ จะมีเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาท เบิกจากค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ กรณีสูญเสียนิ้วหรือแขน หรือเท้าหรือขาหรือตาบอดหนึ่งข้างนะคะ จะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้น 35,000 บาท เบิกจากค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 250,000 บาทนะคะ กรณีที่หูหนวกเป็นใบ้สูญเสียอวัยวะสืบพันธุ์จิตพิการติดตัวนะคะ จะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาทนะคะ จะเบิกจากค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 250,000 บาทนะคะ กรณีที่สูญเสียอวัยวะ อื่นๆนะคะ เช่น ม้าม ตับ ปอด ไต หรือฟันตั้งแต่ 5 ซี่ขึ้นไปนะคะ หรือกะโหลกศีรษะนะคะ จะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาท เบิกจากค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 250,000 บาทนะคะ กรณีทุพพลภาพอย่างถาวร จะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาทนะคะ ในกรณีเบิกค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ กรณีสูญเสียมือหนึ่งข้างตั้งแต่ข้อมือแขนหนึ่งข้าง หรือเท้าหนึ่งข้าง ตั้งแต่ข้อเท้า หรือขาหนึ่งข้าง สายตาหนึ่งข้าง ตาบอดตั้งแต่ 2 กรณีขึ้นไปนะคะ จะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาท เบิกจากค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ กรณีสูญเสียมือสองข้าง ตั้งแต่ข้อมือหรือแขนทั้งสองข้างนะคะ หรือเท้าสองข้างตั้งแต่ข้อเท้าหรือขาสองข้าง หรือสายตาสองข้างตาบอดสนิททั้งสองข้างเลยนะคะ จะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้น 35,000 บาท แล้วก็ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ กรณีทุพพลภาพอย่างถาวรสิ้นเชิง จะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาทนะคะ ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ กรณีเสียชีวิตจะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาทนะคะ ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ เงินชดเชยรายวันกรณีเข้าพักรักษาตัวนะคะ ค่าเสียหายเบื้องต้นเบิกไม่ได้นะคะ แต่ค่าสินไหมทดแทนเบิกได้วันละ 200 บาทไม่เกิน 20 วันนะคะ ขอย้ำว่าค่าเสียหายเบื้องต้นนี้ คนขับจะต้องเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะ คนขับจะเบิกจากค่าสินไหมไม่ได้เบิกจากค่าสินไหมทดแทนนะคะค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆพรบเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญพรบอย่าให้ขาดนะคะ ถ้าหากว่าพรบขาดเราจะต้องชดเชยค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ นอกจากขับรถไปแล้วจะโดนจับโดนปรับนะคะ ไม่สามารถที่จะต่อทะเบียนได้ ก็ยังจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่กล่าวมานี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะต่อพรบหรือประกันรถประกันชีวิตประกันภัยทุกรูปแบบนะคะ ในราคาสมาชิกก็ทักถามครูหมีมาได้ค่ะครูหมียินดีให้บริการทุกท่านนะคะ